ครับ7คู่ก็ถ่ายทอดช่อง7สีได้1อาทิตย์นะครับ มวยสำรองอีก3คู่นะครับ
เสาเอกตวนเป๋มวยไทยเจอกับเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมอินทรีเหล็กเพชรแสงทองเจอกับสายเพชรสามารถพยัคฆ์อรุณยิม แล้วก็ทางด้านต้อมศักดิ์ตวนเป๋มวยไทยเจอกับเกียรติคุณสามารถพยัคฆ์อรุณยิมจะปิดท้ายที่ ณัฐพลศรีอริบุญเจริญศักดิ์กรพญาไก่เพียรหากว่าคู่ไหนมีทุนการศึกษาแจ้งมาที่ประชาสัมพันธ์ด้านบนเลยจ้า
ครับระบบเสียงวันนี้ทราบว่ามาจากไกลหน่อยนะครับ
นครสวรรค์นะคะ
โอ้นี่ครับรักสาวนครสวรรค์ครับ
ขอบคุณอาจารย์มดรังสีมันด้วย
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ นี่ไหมไทย
ขอแก้ไขแก้ไข
ลูกแพรไหมไทยร้องเอาไว้รักสาวนครสวรรค์
ขอบคุณหมอทิพย์ครับขอบคุณที่นำดับเรียนด้วยนะครับ
วันนี้มาไกลนะครับ
เปิดสองนะนี่คู่ต่อไปนี่
อ้าวอย่าสะดุ้งอย่าสะดุ้งโดนเจาะยาง เอาเลยครับ นักชกจากกทมนะครับคมเพชร ออกแรงดิเพชร ออกแรงๆเลย จากกรุงเทพมหานคร ออกแรงๆออกแรงๆ ไปเลยครับ
อ๋อ
หนุ่มพิบูล
แบบนี้คู่ต่อไปก็ต้องมาเร็วแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วได้ดูแล้วต่อเนื่องแล้ว โอ้ไปเลยครับ
โอ้ย
โดนเจาะยางตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ หนุ่มพิบูลศิษย์เจ๊สองไม่เป็นไรครับ ดีใจกับคมเพชรจากกทมให้กำลังใจหนุ่มพิบูลศิษย์เจ๊สองด้วยครับ
ครับ